Ring A, and the final round. Ring A, second round. Ring A, round two. Winner by split decision in the blue corner, representing Thailand, ใบสน มณีก้อน
Alright, alright, alright.
Blue corner, representing Philippines,
Change your head now.
ผู้หญิงห้าผู้ชายสามนะครับ ก็เหลือคืนนี้อีกอีกตั๋วหนึ่งนะครับ ถ้าได้ก็จะได้เก้าตั๋วก็ถือว่าอยู่เทียบอยู่ชั้นแนวหน้าของโลกครับ
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์เหมาไหมฮะวันนี้
ก็
ถึงตอนนี้แล้ว
แน่นอนฮะแน่นอนครับ โอกาสมีเพราะว่าเที่ยวนี้ก็ผู้จัดการทีมอัดฉีดน่าดูนะฮะเราอัดฉีดทุกคนแล้วไม่มีใครไม่ต้องปลอดภัยนะคนที่โอกาสไว้
อืม
ก็
ยังไม่สนครับมีโอกาสไปเป็นมวยรุ่นใหญ่ด้วย โอกาสในในการคว้าเหรียญโอลิมปิกของว่าเรา
ก็พูดง่ายน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า เนี่ยเราไม่เคยมีนะครับแม้กระทั่งผู้ชายนะครับที่เราไปที่เป็นผู้หญิงด้วย เจ็ดสิบห้า ด้วย ชายเมื่อวาน แปดสิบ ก็ไม่เคยมีนะครับเป็นครั้งแรกที่มีทั้ง แปดสิบ เจ็ดสิบห้า ก็แปลว่าแล้วฮะเราขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งแล้วนะไม่ใช่ว่าเป็นมวยรุ่นแค่แล้วนะเรามีทุกรุ่นถึง เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ได้นะครับ ก็ก็ก็โอกาสก็จะมากขึ้นนะครับนะถ้ามีโอกาส
ท่านท่านนายกพูดถึงคืนนี้นิราวันจะต่อยเป็นไงบ้างฮะ
นี่ละวันก็เขาเป็นคนที่เชิงชกดีอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนฮะต่อยมานานแล้วอายุก็จะมากกว่า พวกเริ่มจีนสักหน่อยหนึ่งนะก็คงน่าจะได้เห็นเลขสามแล้วล่ะแต่ว่าเชิงชกดี นะถ้าวันนี้ยืนระยะได้ก็น่าจะชนะครับ
ครับผมหลังจากคัดเล็กเสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะเป้าหมายต่อไปก็คือจะต้องการไปไปเก็บตัวแล้วฮะจะไปเก็บตัวที่ไหนครับ
ก็ก็เราเตรียมเอ่อก็ต้องไปที่ที่ เวลามันไม่ต่างกันนะฮะก็คือจะเป็นเยอรมันกับฝรั่งเศสนะครับ
สองที่
ก็เป็นที่ที่เราจะได้ไม่เสียเปรียบเรื่องเรื่อง time zone เรื่องเวลา นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือ จะต้องวอร์มเบาๆไปเรื่อยๆนะครับที่สำคัญเห็นไหมฮะร่างกายเราไม่แผ่วเลยความแข็งแรงเนี่ยเป็นเป็นเอ่อเป็นเรื่องที่ทำให้เราสำเร็จในครั้งนี้นะร่างกายแข็งแรง
แสดงว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา
โอเค
เรียบร้อยครับ
ดีใจครับดีใจครับดีมากเลย
ตายังบวมอยู่เลย
ก็
แต่เมื่อวานปิดเลยค่ะ
ดูแลตัวเองนะเอาให้แข็งแรงพูดง่ายความแข็งแรงนั่นน่ะนะ แล้วเป็นไงรู้สึกไหมว่าเดี๋ยวนี้มีลูกตามกว่าเดิมนะพอต่อยได้ทีมีลูกตามบ้างแต่ว่ารู้สึกจะน้อยไปนิดนะ ถ้าจังหวะคู่ต่อสู้ไม่ดีต้องตามอีกนิด โอเคดีมากแล้วก็เข้ามุมเนี่ยรู้จักถอยรู้จักออกอาจจะไม่ยืนอยู่มุมเฉยๆเนาะต้องหาทางออกข้างนอกข้างนอกข้างนอกด้วยผมว่าดีเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะเลยโอเคดีครับ เอาไปนะไปพักผ่อนได้ไป
Sorry ass D J.